สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบเอ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปุโปร่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เช่นเคยอาจารย์มีโอกาสมาทำคลิปเติมกำลังใจนะครับ จะมาในหัวข้อโชคหล่นทับ สิ่งนี้จะให้โชคกับท่านก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาข้างใน เช่นเคยนะครับ ขอให้ทุกท่านมาเช็คพลังงานเบื้องต้นดูก่อนนะครับว่าพลังงานมันตรงกับชีวิตท่านไหมนะครับ ถ้าตรงก็ขอให้ดูเนื้อหาข้างในคลิปต่อไปได้นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ให้ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคลิปสุ่มนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่าน และก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีเพื่อเติมกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ ตามหัวข้อนะครับ โชคหล่นทับ สิ่งนี้จะให้โชคกับท่านนะครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ขอให้พลังงานบทนี้ออกมาให้ตรงกับคนที่มีโอกาสได้เปิดเข้ามารับฟังนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตร พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้มันเป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้น อาจารย์ขอขยายความนะครับ หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมา ปัญหาต่างๆ ความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดที่ท่านประสบพบเจอมา มันไม่ใช่น้อยๆ มันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆ แค่เดือนสองเดือน มันเป็นระยะเวลาสามปีสี่ปีเข้ามาแล้วที่ท่านจะต้องทนกับความรู้สึกเจ็บปวดนี้มา และในช่วงปีสองปีหลัง ท่านได้เริ่มหันหน้าเข้าหาธรรมะ เอาธรรมะเข้าข่มแล้ว จากในอดีตจากที่เคยหวังแล้วหวังอีก หวังไม่รู้กี่หวังว่าจะให้ชีวิตมันดีขึ้น จะให้มันเกิดความโชคดีกับชีวิต แต่มันก็จะเหมือนว่าเป็นเพียงแค่ความหวัง และตลอดที่ผ่านมาท่านได้เอาธรรมะเข้าข่มด้วยการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ จนตอนนี้ท่านถือได้ว่าบรรลุไปขั้นหนึ่งแล้ว ขั้นหนึ่งนี่หมายความว่าท่านไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ทุกวันนี้ได้สวดมนต์ทำใจให้สบายก็ก็อยู่ได้ละ ทุกอย่างมันมันบรรเทามันโปร่งละ นี่คือพลังงานวันนี้นะครับ และหลังจากนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ดาวราหูย้ายนะครับ หลายๆท่านได้ไปไหว้ต้อนรับและหลายๆท่านได้ไหว้ที่บ้านนะครับ สิ่งดีๆ โชคกำลังจะหล่นทับ คือการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาหาท่าน ทั้งๆที่ท่านไม่ต้องการแต่ดวงท่านเปิดแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นระยะเวลานานพอสมควรที่ท่านรับกรรมมา มันเป็นช่วงของการปลดปล่อย มันเป็นช่วงของความเป็นอิสระนะครับ ท่านจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งใดจะให้โชคกับท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออ่าเขาเรียกว่าพลังงานที่คอยดูแลท่านอยู่ในรอบๆบ้านอยู่ตอนนี้ครับ เหมือนมันผุดขึ้นมาว่าอยากให้ท่านนะครับ ลองนึกดูในอดีตในวัยเด็กนะครับ นึกถึงความสามารถของตัวเอง ท่านมีความสามารถอยู่ลึกๆ ท่านลองนึกดูนะครับว่าเด็กๆเคยไปช่วยพ่อแม่ขายของไหม เคยไปทำอะไรไหม ทำขนมไหม หรืออะไรต่างๆนานา อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างพลังงานมานะครับ ให้ท่านนำความสามารถเหล่านั้นล่ะกลับมาใช้ กลับมาประยุกต์ใช้ณปัจจุบันเพื่อให้เกิดประโยชน์ อาจจะเอามาปรับ อาจจะเอามาทำเป็นธุรกิจเป็นแนวทางหาเงิน จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จได้นะครับ ลองนึกดู นึกดูให้ดีนะครับ ท่านมีเขาเรียกว่ามีของอยู่ในตัวนะตอนนี้ ขอให้เอาออกมาใช้ไม่ว่าจะเป็น skill การขาย skill การสอน การอดทนต่างๆ หรือสมัยเรียน ท่านทำอย่างไร ท่านถึงเรียนเก่ง หรือท่านถึงผ่านพ้นจุดวิกฤตในสมัยเด็กมาได้ เพราะฉะนั้นให้เอามาใช้กับตอนนี้ อาจจะเอามาต่อยอดมาเป็นเขาเรียกว่าประยุกต์สอนคนเล่าเรื่องให้คนฟัง หรือถ้าใครมี เขาเรียกว่าทักษะในการขายตั้งแต่เด็กแล้ว แต่โตมาไม่ชอบ ชอบทำงานประจำ ไปทำงานประจำแล้วชีวิตล้มเหลว ชีวิตดิ่งลง และตอนนี้แหละถึงเวลาที่ท่านจะต้องเอาทักษะความสามารถพิเศษของท่านตั้งแต่วัยเด็กกลับมาใช้ กลับมา เขาเรียกว่าจุดไฟ จุดประกายความหวังขึ้นมานะครับ ถ้าท่านได้ทำสิ่งนี้ได้ถูกทางแล้วนะครับ แนวโน้มโอกาสดีๆ ช่องทางดีๆ จะเริ่มเปิดให้ท่านนะครับ นี่คือพลังงานดีๆ แล้วโชคก็จะเข้ามาหาท่านแบบปาฏิหาริย์แบบไม่ต้องร้องขอ มันจะมาเอง เพราะในอดีตท่านร้องขอมาเยอะแล้ว แต่มันไม่มาไงโชค แต่ตอนนี้มันถึงเวลาจะเป็นของท่านแล้ว โชคมันจะมาหาท่านแล้ว ยังไงอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับพลังงานในวันนี้ด้วยนะครับ ลองนึกนะ มันเป็นไปไม่ได้ว่าท่านจะไม่มีความสามารถพิเศษ หลายๆคนจะมีความสามารถเฉพาะตนไม่เหมือนกัน บางคนอยู่บ้านนอกสมัยเด็กไปจับปูจับปลาเก่งมากนะครับ เอาปลามาขายเพื่อเลี้ยงครอบครัว เอาปลามาขาย เอา กุ้งหอยปูปลามาขายเพื่อส่งตัวเอง อ่า มีเงินค่าขนมตัวเองไปโรงเรียน นี่ก็คือทักษะ นี่ก็คือ ความสามารถพิเศษของท่านนะครับ อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าถ้าท่านมีความสามารถอย่างนี้จะให้ท่านกลับไปจับปูจับปลาขายนะ อาจจะลองเอามาประยุกต์ใช้เปิดช่อง YouTube อ่ะ สอนวิธีเอาตัวรอดวิธี อ่า ไปหาเพื่อเลี้ยงอาชีพตนให้คนดู อะไรแบบนี้คือทุกอย่างมันต่อยอดมัน มันสามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้ เพราะท่านเก่งไง ถ้าท่านเก่งท่านก็จะมีความรู้ท่านก็จะมีเรื่องราวมาถ่ายทอด ดังนั้นแล้วกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าท่านได้เสียไปแล้ว หรือคุณปู่คุณย่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะครับ ให้ช่วยมาดลบันดาล ให้ช่วยมาเข้าฝัน ให้เกิดไอเดียปิ๊งแวบนะครับ ให้เกิดไอเดียในการสร้างสรรค์งาน เกิดไอเดียในการสร้างสรรค์เงินนะครับ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตท่าน ท่านจะเห็นไอเดีย ท่านจะมีสภาวะปิ๊งแวบขึ้นมา อ๋อ ทำอย่างนี้ต้องดีแน่นอนนะครับ ที่สำคัญต้องมีความพยายาม ต้องมีความที่อยากจะได้นะครับ เพราะดวงเปิดแล้ว ดังนั้นแล้วก็ขอให้พยายาม เขาเรียกว่า ใส่ความกระตือรือร้นให้กับชีวิตลุกขึ้นมานะครับ งานเก่าๆ ความสามารถเก่าๆ เอามาปัดฝุ่นทำ รับรองนะครับ จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านแน่นอนนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าพลังงานมันตรง และลองนึกถึงวัยเด็กมันก็ตรง ใช่ เคยมีความสามารถอย่างนี้ เคยทำอย่างนี้ ก็ช่วยมาเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ และต่อไปนี้คิดว่าอยากจะทำอะไร ลองเอามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน หลายๆคนมาแชร์กัน มันก็จะเกิดเป็นไอเดียที่มหัศจรรย์มากที่สุดนะครับ ก่อนจะจากอาจารย์ก็ฝากกัลยาณมิตรกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขา และมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆท่านเลยนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนา ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ